ผมจิรายุเอกกุลชื่อเล่นชื่อทัวร์นะครับ เป็นผู้ก่อตั้ง Wild Encounter Thailand บริษัทนำเที่ยวชมสัตว์ในธรรมชาติทั้งในและต่างประเทศ ผมมาจริงๆอะเริ่มจากการเป็นนักดำน้ำแล้วก็เป็นครูสอนดำน้ำมาก่อน เราชอบวาฬกับโลมาส่วนตัวอยู่แล้ว พอเราได้ยินเรื่องของการที่มีวาฬบรูด้าอยู่ในอ่าวไทยเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมี potential ที่จะพัฒนาการดูวาฬเนี่ยให้เข้าสู่ระดับนานาชาติ เราก็เลยเริ่มมาทำตรงนี้ครับผม ห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือทะเล วาฬคือครูใหญ่ที่จะได้สอนพวกเรา การดูสัตว์ในธรรมชาติมันดียังไงหนึ่งเลยต้องเข้าใจว่า wildlife tourism เนี่ยต่างจากการดูสัตว์ในที่กักขัง การรู้ว่าโลมาจะกระโดดลอดห่วงกี่โมง สิงโตทะเลจะเล่นลูกบอลกี่โมง กับการที่ออกมาแล้วดูสัตว์แล้วไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไร แล้วเขามาทำให้เราด้วยความสมัครใจเนี่ยมันต่างกันแน่นอน มันไม่มีอะไรการันตีได้ว่าคุณออกมาแล้วคุณจะเจอนู่นเจอนี่ ไม่มีเวลานัดหมายที่ชัดเจน แต่สิ่งที่มันได้กลับคืนมาก็คือความมหัศจรรย์ที่เรารอคอยสิ่งที่มันเกิดขึ้นตลอดทั้งวัน กัปตันเนี่ยชื่อลุงอัวนะครับผมแล้วก็อีกท่านหนึ่งคือพี่เอ๋ลูกชายแกนะครับเป็นทีมงานหาวาฬแล้วก็คอย service ต่างๆ เราไม่อ่านว่าไบรท์นะ เราอ่านว่าวาฬบรูด้าเพราะมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษมันเป็นภาษานอร์เวย์มาจาก คนที่ชื่อว่าโยฮันบรูด้าเขาก็เป็นผู้สนับสนุนการออกเดินทางเพื่อไปสำรวจวาฬและได้พบพบวาฬชนิดใหม่นี้นะ กระโดดเป็นสิ่งที่ทุกคน อยากเห็นที่สุด แต่ก็เป็นพฤติกรรมที่หาดูยากที่สุดของวาฬบรูด้าเช่นเดียวกัน ที่ผ่านมาวันพุธเขาจะได้เจอปีกหางอ้าปากวันนี้จะเจออะไรก็แล้วแต่แต้มบุญของทุกคน อ่าวตัวกอเขาเรียกว่าอ่าวไทยตอนในหรืออ่าวไทยตอนบน คนจะไม่ค่อยรู้จัก เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยว แต่ในขณะเดียวกันมันเป็นอู่ข้าวอู่น้ำมันเป็นเอกลักษณ์เพราะมันเป็นพื้นที่สภาพหาดเลน หลายคนสงสัยว่าทำไมวาฬถึงอยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียว มันก็เป็นเพราะเรื่องของความสำคัญของทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งของบ้านเรา ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในจุดท่องเที่ยว แต่วาฬเข้ามาหากินเนี่ยเพราะอะไรเพราะอาหารเพราะความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นปลากระตักปลาทู เพราะฉะนั้นมันจะเต็มไปด้วยสารอาหารมากมาย ถ้าไปเห็นเป็นดวงอย่างเงี้ยครับ วาฬอยู่ข้างหน้า twelve coming up coming up ข้าวเหนียวนี่ ข้าวเหนียวกับลูก เจ้าจิ๋ว วิธีการ Photo ไอ ดี หรือว่าการระบุรูปพรรณในภาพถ่ายของวาฬบรูด้าเนี่ยเริ่มการริเริ่มเนี่ยริเริ่มโดยกรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งศูนย์วิจัยอ่าวไทยตอนบน ข้อมูลหรือ Data Input ที่เรารายงานเข้าไปที่กรมเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะบ่งบอก status วันนี้ใครเข้ามาเช็คอินอย่างวันนี้เราเจอแม่ข้าวเหนียวอะไรอย่างนี้ เจอกับลูกนะครับผมตัวที่ หก แล้วถ้าผมจำไม่ผิดช่างภาพจำเป็นต้องรู้มุมว่าต้องถ่ายมุมไหน อุปกรณ์เครื่องมือเนี่ยจริงๆมีไม่ยากเลยก็คือกล้องและเลนส์แบบ super tele และจากนั้นเนี่ยเอาไปจับผิดในคอมพิวเตอร์เหมือนเล่นเกม photo hunt เลย ซึ่งแต่ละตัวก็จะมี marking มีปานมีตำหนิตัวไหนตัวนั้นของใครของมัน อย่างวันนี้เราเจอแม่ลูกใช่ไหมด้านข้างเนี่ยจะเป็นเห็นรูปทรงของครีบหลังที่ชัดที่สุด วาฬและโลมาโดยทั่วไปเนี่ยครีบมันจะงงคล้ายๆกับเสี้ยวพระจันทร์แต่แม่ข้าวเหนียวเนี่ยจะเป็นวาฬตัวหนึ่งที่มีครีบหลังที่ป้านที่สุดคล้ายๆกับสามเหลี่ยมมุมฉากอย่างลูกเนี่ยเราถ่ายออกมาอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าน่าจะเป็นลูกที่เราเพิ่งเจอเมื่อปลายปีที่แล้ว ผมเป็นคนตั้งชื่อเองด้วย <laughs> เป็นหนึ่งในวาฬที่เก่าแก่ที่สุดในอ่าวไทยตอนบน แต่ผมก็จำไม่ได้ทุก แปดสิบ ตัวอย่างมากก็จำได้เกินครึ่งสองในสามอะไรเงี้ยมันก็เหมือนสมมุติว่าเราเลี้ยงโกลเด้นไว้หกตัวเหมือนจุ๊บเหม่งที่มันเราจำได้ว่าเนี่ยสัตว์เลี้ยงของเราแต่ละตัวมันหน้าตาไม่เหมือนกันเลยวาฬก็เหมือนกันแต่ละตัวเนี่ยผิวเผินจะคล้ายกันหมดแต่ถ้าเราเรามองลึกเข้าไปแต่ละตัวทรงครีบหลังแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันเลยแล้วมันก็จะบอกเทรนด์ประชากรได้อย่างเนี้ยตัวเนี้ยไม่เกินสองปีก็แยกแล้วถ้าเกิดแม่ข้าวเหนียวว่ายมากับวาฬตัวเล็กๆอีกหนึ่งตัวเราก็รู้แล้วว่าเขามีลูกตัวใหม่เพิ่มขึ้นมา ผมเรียกว่ามันเป็น nature appreciation น่ะคนเราจะรู้สึกประทับใจในสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่เราเรียกร้องมันไม่ได้มากกว่าการที่เราจะไปสั่งหรือว่าไปบังคับมัน
ได้มาเห็นน้องครั้งแรกเนาะก็ก่อนหน้านี้ก็คือเห็นแต่ในแบบรูปภาพหรือในสารคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ได้มาเห็นกับตาตัวเองก็รู้สึกดีใจค่ะ คืออยากให้ช่วยกันดูแลทะเลนิดนึงเพราะระหว่างที่นั่งเรือออกไปอะค่ะ เห็นแบบเศษขยะลอยอยู่ตามทะเลก็กลัวน้องจะกินเข้าไป
คือจริงๆอ่ะไม่คิดด้วยซ้ำว่าประเทศไทยจะยังมีอะไรแบบนี้อยู่ก็อยากจะรักษาธรรมชาติให้มันสมบูรณ์มากขึ้นเพื่อให้เขาแบบมาอยู่กันเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กิจกรรมดูวาฬมาแล้วจะได้อะไรสำคัญเลยก็คือเขาจะได้ความรู้และความประทับใจกลับไปเพื่อปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์เขาเห็นถุงขยะที่ลอยผ่านไปผ่านมาแล้วโดยที่มีวาฬว่ายอยู่รอบๆเนี่ยบางครั้งเขาจะคิดแล้วว่าพวกนี้มันมาจากแม่น้ำอะไรทั้งหมดการดูวาฬไม่ได้แค่ออกมาเพื่อสนุกอย่างเดียวแต่ยังได้เรียนรู้ความสำคัญที่มาที่ไปว่าทำไมวาฬบรูด้าถึงมาอยู่ที่นี่ด้วย คือหนึ่งมันเป็นสัตว์ป่าสงวนที่อยู่ใกล้ตัวมนุษย์ที่สุดแล้วนะถ้าเทียบกับสัตว์ป่าสงวนที่เราต้องบากบั่นเข้าไปในป่าและเป็นสัตว์ป่าสงวนที่ใหญ่ที่สุดหนัก สิบสอง ตันยาว สิบ กว่าเมตรซึ่งอยู่ใกล้กรุงเทพเพียงแค่ สี่สิบห้า นาที คนที่มาเขาเรียนรู้เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่รวมถึงระบบนิเวศและภัยคุกคามมันจะเกิดจิตสำนึกและเขาก็นำไปส่งต่อให้คนอื่นๆต่อไป ความยั่งยืนในความคิดของผมคือมนุษย์เราจะต้องก้าวหน้าไปด้วยโดยที่มีธรรมชาติคู่กันไปด้วย ไม่ใช่ว่าเอาอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นสำคัญ เราจะหยุดทุกอย่างเพื่อธรรมชาติเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ แล้วเราก็หยุดพัฒนาตัวเองไม่ได้ เราก็หยุดพัฒนาเทคโนโลยีไม่ได้ แต่ที่สำคัญ eco friendly หรือการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เราต้องเป็นมิตรแล้วก็ร่วมกันไปให้ได้มากกว่า อันนี้คือความยั่งยืนสำหรับผม